อะไรที่มันได้ออกมาง่ายอ่ะ มันจะ มูลค่ามันหายไป มันลดคุณค่าของมันเหมือนกัน ฟิล์มอ่ะมันเหมือนเรา แบบใจจดใจจ่อรอว่าเฮ้ยล้างออกมาจะเป็นยังไงวะผมรู้สึกว่าช่วงเวลาในการแบบ process ระหว่าง ตอนที่ต้นกับตอนปลายที่เราเห็น final thing ออกมามันมีแบบคุณค่าในตรงนั้นเหมือนกัน ผมว่าทุกคนมันมีสองขั้วนะมันมีช่วงเวลาที่เราต้องการเลยกับช่วงเวลาที่เรารู้สึกเราอยากจะรอ มันก็เป็นงานเดิมๆเนาะมันคือล้างฟิล์มสแกนรูปแล้วก็จบ ส่งรูปให้ลูกค้าจบแล้ว มันก็เป็นอะไรที่ซ้ำๆแต่ว่า สิ่งที่ routine อ่ะมันทำให้ไปถึงสิ่งที่เราต้องการ คือขนาดใหญ่ขึ้นลูกค้าเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ว่าในความเป็น routine ของมันนะครับมันยังมีสิ่งที่ไม่ใช่ routine อยู่คือตัวลูกค้าเองผมแค่มีเงินกินข้าวอิ่มท้องมีความสุขกับสิ่งที่ทำแค่นั้นผมว่ามันก็มากพอแหละ สวัสดีครับแทนนะครับก็ตอนนี้ทำธุรกิจ เป็นร้านล้างฟิล์มถ่ายภาพก็เป็นพวกฟิล์มสมัยเก่าเลย ฟิล์ม ล้างสแกนแล้วก็มีขายฟิล์มด้วย ครับ แล้วก็ อาจจะมี เป็นช่างภาพเสริมบ้างจบสถาปัตย์ครับ ก่อนหน้านี้คือเรียกว่าทำควบคู่กันมาดีกว่าเป็นด้านของโมเดล3มิติแล้วก็เป็นงานสายVR คือ virtual reality เลยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นสองขั้วเนาะ อะไรที่มันแบบ อนาคตจัดๆกับอดีต หน่อยๆครับ คุณพ่อชอบถ่ายรูป แล้ว น่าจะประมาณตอนช่วงปี2มั้งไปเปิดตู้เสื้อผ้าตัวเอง ที่ตอนนั้นมันคือสลับห้องกับคุณพ่อคุณแม่อยู่แหละ แล้วเหมือนเขาชอบมีของที่แบบเก็บๆลืมๆไว้ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็ไปเจอกล้องฟิล์มอยู่ตัวหนึ่งM7 Leica M7 ก็แอบเขาหยิบมาใช้จำได้เลยว่าเป็นกล้อง M7 ติดเลนส์28 2.8 ใช้ฟิล์ม HP5 มั้งหรือไม่ก็ Tri-X นั่นแหละจำไม่ได้แต่เป็นฟิล์มขาวดำทั้งตัวตอนนั้นมันแบบ feel มันแบบเฮ้ยกล้องฟิล์มมันต้องขาวดำดีวะไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับคือใช้กล้องเป็นคือตอนนั้นอะมันก็ get แหละว่า กล้องฟิล์มอะทำงานเหมือนกล้องดิจิตอล แต่ เรื่องเกี่ยวกับเชิงลึกของฟิล์มเนี่ยโดนแสงนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนี่ยเรายังไม่ค่อยรู้ก็ค่อยมาเรียนรู้ตอนนั้น ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เคยคิดโปรเจกต์อยากทำ photobook portrait ขาวดำทั้งเล่ม พอยของมันคือ กล้องตัวเดิม เลนส์ตัวเดิมฟิล์มตัวเดิมทั้งเล่มเลย ซึ่งตอนนั้นอะมัน run ไปถึงประมาณ HP5 ประมาณ5 30 40 ม้วน แล้วก็ไม่ค่อยมีตังค์ไปล้างฟิล์ม เพราะมัน 30-40 ม้วนแล้วเนาะก็เลยมาเรียนว่าเอ้ยล้างยังเองได้ยังไงบ้างปุ๊บเราก็ล้างของตัวเองไปเรื่อยๆ ซื้อเครื่องสแกนเล็กๆมาสแกนเองจนแบบว่าพี่ที่ไปถ่ายรูปด้วยกันอะก็แบบเอ้ยล้างฟิล์มใช่ไหมแบบฝากล้างหน่อยได้ไหมขาวดำทั้งหมด แล้วก็กลายเป็นว่าแบบเออ30-40 ม้วนละ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เราล้างให้ตัวเองได้ทำไมเราจะล้างให้คนอื่นไม่ได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของที่นี่ ก็คงเป็นอาชีพหลักครับ แต่ว่าคือมันอาจจะไม่ได้แบบ คงภาพเดิม ตลอดไปเนาะคือตอนนี้มันเป็นแค่ ร้านล้างฟิล์มอย่างเดียว ขายฟิล์ม ล้างฟิล์ม สแกนฟิล์ม ซึ่งเราก็เริ่มมี add-on ขึ้นมาแบบว่าอ่ะ darkroom printing นู่นนี่นั่น แต่ว่า point ของผมจริงๆอ่ะคือเราชอบเวลาเราได้เห็นคนที่แบบชอบอะไรคล้ายๆกันมานั่งคุยกัน enjoy กัน มันคืออยาก point มันคืออยากสร้าง community เราก็ไม่แน่ใจว่าไปถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะเป็นศูนย์รวมแบบคนได้ไหม แต่ก็อยากลองทำดู มันก็อาจจะไปในแง่ว่าแบบสถานที่ใหญ่ขึ้น เริ่มมีเวิร์กช็อปมากขึ้นหรือเปล่า โปรเจกต์ต่อไปของร้านก็คือขยายใหญ่ขึ้น แล้วก็อยากให้มันมีแบบมุมกาแฟนั่งจิบกาแฟนั่งคุยกันได้ ความเป็นฟิล์มอะฮะมัน ส่วนหนึ่งมันคงเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับสิ่งที่มันออกมา มากกว่าดิจิตอลเพราะว่าตอนนั้นมันเห็นปุ๊บเฮ้ยเชี่ยรูปนี้สวยจบ ฟิล์มอะมันเหมือนเราแบบใจจดใจจ่อรอว่าเฮ้ยล้างออกมาจะเป็นยังไงวะนู่นนี่นั่น มันมีเวลาระยะเวลาของมันเหมือนเรียกว่ายังไงอะ ใช้เวลา hype ตัวเองอะให้แบบอยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น ออกมาสวยปุ๊บเรายิ่งภูมิใจอะไรประมาณ
คือการได้รอนี่มันสนุกเหรอ
การได้รอมัน สนุกนิดนึงนะ มันก็มีความสนุกนะ คือพอบางทีเหมือนกับว่า อะไรที่มันได้ออกมาง่ายอ่ะ มันจะ มูลค่ามันหายไป มันลดคุณค่าของมันเหมือนกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าอะไรที่มันได้รอมันใช้เวลาใช้พลังงานอ่ะ มันรู้สึกมีคุณค่ามากกว่า สำหรับผม ผมว่าทุกคนมันมีสองขั้วนะ มันมีช่วงเวลาที่เราต้องการเลย กับช่วงเวลาที่เรารู้สึกเราอยากจะรอ อย่างเช่นร้านกาแฟ มันก็มีสองมุมเอสเปรสโซ่บาร์ slow bar ทำไมคนถึงรอ slow bar โอเค มันได้รสชาติที่ดีขึ้นนู่นนี่นั่น เพราะว่ามันมี process การทำงานของมัน แต่ระหว่าง process อะ คนเราก็ enjoy กับการที่แบบ นั่ง drip นั่งดูคนเขา drip ออกมาจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่น ผมรู้สึกว่าช่วงเวลาในการแบบ process ระหว่าง ตอนที่ต้นกับตอนปลายที่เราเห็น final thing ออกมา มันมีแบบคุณค่าในตรงนั้นเหมือนกัน ชีวิตการทำงานนะครับ สำหรับผมนะ ผมไม่รู้ว่าร้านนี้จะอยู่ไปเรื่อยๆหรือเปล่า ถ้าเกิดมันอยู่ได้ก็ดี ถ้าเกิด ไม่ได้ ก็ต้องยอมรับในสิ่งตรงนั้นแต่ผมแค่ มีเงินกินข้าว อิ่มท้องมีความสุขกับสิ่งที่ทำแค่นั้นผมว่ามันก็มากพอแหละมันก็ happy บางคนอาจจะรวย จัดๆแต่ไม่ได้ happy กับสิ่งที่ทำมันก็เหนื่อย ของมัน อย่างตรงเนี้ยมันก็มี บางจุดที่แบบมันก็เป็นงานเดิมๆเนาะมันคือล้างฟิล์มสแกนรูปแล้วก็จบ ส่งรูปให้ลูกค้าจบแล้ว มันก็เป็นอะไรที่ซ้ำๆแต่ว่า สิ่งที่ routine อ่ะมันทำให้ไปถึงสิ่งที่เราต้องการ คือขนาดใหญ่ขึ้นลูกค้าเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นแต่ว่าในความเป็น routine ของมันนะครับมันจะมีสิ่งที่ไม่ใช่ routine อยู่คือตัวลูกค้าเอง ผมอะ ไม่ได้เป็นคน extrovert หรืออะไรนะ แต่เป็นคนที่ชอบคุยกับลูกค้า แบบได้เจอแบบว่าเขาไปถ่ายอะไรมาเขาเป็นยังไงเราได้แนะนำเขาเขา happy เราดีใจ มันแบบอาจจะแบบพอคุยเยอะๆบางทีมันก็เหนื่อยนะแบบลูกค้าที่แบบ คุยเยอะแบบบางคนเดินเข้ามานั่งเป็นชั่วโมงแล้วคุยอย่างเดียวผมคอแห้งอ่ะ คือเหนื่อยก็มีแต่ว่าเราก็ enjoy เขาได้รูปเขาดีใจกับรูปเราก็โอเคเราก็ happy บทเรียนใหญ่ที่สุดคือการที่ตรงไปตรงมากับลูกค้าเพราะว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่เอาจริงๆก็คือพลาดไม่ได้ถ้าเกิดพลาดอะไรขึ้นมา อย่างหนึ่งหมายความว่ารูปที่ลูกค้าถ่ายมา พลาดหมด มัน งานอื่นมันอาจจะแบบเอ้ยทำซ้ำใหม่ เดี๋ยวก็มีงานให้ลูกค้าอันนี้มันไม่ใช่ แต่เราก็ต้องยอมรับในสิ่งเหล่านั้นนะคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราพลาดเองเราก็คุยกับลูกค้าตรงๆเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ1 2 3ขอโทษด้วย ถ้าเกิดผมก็ยินดีถ้าเกิดคุณจะกลับมาผมรู้แล้วว่าผมผิดพลาดที่อะไรถ้าเกิดคุณไม่กลับมาไม่เป็นไร เราก็รู้ว่าแบบอาจจะมีคนอื่นที่เป๊ะกว่า ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์ที่ว่าเราทำอะไรพลาดขึ้นมาแล้วไปแบบ หมกบอกว่าแบบ ลูกค้าเป็นคนทำพลาดไม่ใช่เราอย่างนี้เรารู้สึกว่ามันโกงกับลูกค้าด้วย แล้วก็โกงกับตัวเองด้วย ยอมรับไปตรงๆลูกค้าโอเคกว่าเยอะสำหรับผม นั่นคือบทเรียนแม็กที่สุดเพราะผมเคยมีเหมือนกันในเคสที่ว่าแบบ ฟิล์มมันเสียเราทำอะไรไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง ลูกค้าก็ทักมาโวย ปุ๊บเราก็ สุดท้ายก็คือยอมรับไปเขาก็โอเคมันพลาดกันได้ มันคือความทรงจำเขา มันคือ เรื่องราวของเขาที่เขาอยากจะถ่ายออกมาบางคน ก็มีบางคนที่แบบถ่ายฟิล์มแล้วก็ถ่ายดิจิตอลไปด้วยส่วนบางคนก็แบบถ่ายฟิล์มอย่างเดียว ถ้าเกิดเราทำอะไรพลาดความทรงจำของเขาตรงนั้นไม่ก็หายไปเนาะ 2 3โอเคใช่ไหม
อาจจะต้องพูดดังกว่านี้หน่อย
อ่า
เพราะว่าแทนเป็นคนเสียงเบา
ได้ครับ
เดี๋ยว แทนแนะนำตัวนิดนึง
ครับสวัสดีครับแทนนะครับก็ พูดไปถึงเรื่องร้านเลยใช่ไหม
พูด
เอาไงบ้าง
แนะนำตัวเองก่อนว่าตัวเองทำตอนนี้ทำงานอะไร